สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเรื่องการ fix เนาะ fix speed นะครับผม เวลาที่เราเล่น FiveM เนี่ยแน่นอนว่าถ้าหากเครื่องเราสเปคไม่ถึงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันหน่วงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราไปที่ FiveM นะครับ แล้วก็ไป Setting ครับ Setting เนาะแล้วให้เรากดนี่ให้ไหม Fix ยู ไอ นะครับ เห็นปะกดติ๊กถูกนะครับ จากนั้นเราก็เสร็จแล้วนะครับ หรือเราจะปิดไปก่อนเลยก็ได้นะครับ ปิดไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เราก็เปิด FiveM เข้ามาใหม่เนาะเป็นเหมือนการเราการที่เรา fix ยู ไอ ต่างๆนะครับอ่ะทีนี้เราก็เข้าประเทศได้ตามปกตินะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่น FiveM หลายๆคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกัน สวัสดีครับ